เกิดอะไรขึ้น ลูกพี่กำลังเรียน ลูกพี่ตื่นตื่นตื่น พี่เป็นอันธพาลนะ ไม่ใช่นักเรียนหัวกะทิ ลูกพี่เป็นไข้หรือเปล่า เดี๋ยวผมไปซื้อยาลดไข้ให้นะ หุบปาก นับตั้งแต่วันนี้ไป ฉันจะตั้งใจเรียนเพื่อที่รัก ที่รัก ที่รักของลูกพี่ใครเหรอ นายไม่รู้เหรอ ก็ยายโง่หลิงชิงชิงไง ได้ยินว่าช่วงนี้เปลี่ยนไปเหมือนคนละคน สวยขึ้น มิน่าล่ะลูกพี่ถึงได้ชอบ รู้ไหมว่าตอนนี้ที่รักทำอะไรอยู่ หลิงชิงชิง ถึงคิวเธอแล้ว หลิงชิงชิงเธออยู่ไหม มาแล้วค่ะ หลิงชิงชิงเขามาเข้าร่วมการคัดเลือกสภานักเรียนด้วย เหยียนเย่ พระเอกแห่งมิติ ใบหน้าของเขารู้สึกคุ้นจัง มิน่าเจ้าถึงให้ข้ามาเข้าร่วมคัดเลือกสภานักเรียน หนึ่งในภารกิจหลักคือต้องตามหาพ่อแม่ของผู้ให้กำเนิดหลิงชิงชิงให้เจอ เหยียนเย่กับหลิงชิงชิงหน้าตาคล้ายกันมาก เราอาจจะเจอเบาะแสจากเขาก็ได้ แต่ทำไมเจียงเสี่ยมาอยู่ที่นี่ด้วย เพราะนายท่านทำให้คะแนนสอบครั้งนี้ครั้งก่อนของเจียงเสี่ยตกลงเยอะมาก ทำให้ไม่มีโอกาสเข้าใกล้เหยียนเย่ที่เป็นสภานักเรียน จึงต้องมาร่วมคัดเลือกสภานักเรียนแทน เป็นอย่างนี้เองเหรอ ต่อไปเชิญนักเรียนทุกคนแนะนำตัวก่อน ใครจะเริ่มก่อน ฉันแล้วกัน สวัสดีค่ะ รุ่นพี่ทุกคน ฉันชื่อเจียงเสี่ยสาขาเศรษฐศาสตร์เกรดยี่สิบเอ็ดห้องสาม งานอดิเรกคือเต้นรำค่ะ เจียงเสี่ย ได้ยินว่าเขาเป็นเทพธิดาปีหนึ่ง หน้าตาสวยไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดา ขอฝากตัว ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หืม หน้าตาแบบนี้เหรอที่เรียกว่าเทพธิดา คนบ้ามากกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เทพธิดามหาลัยหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะ ฉันว่าเขาเป็นคนปล่อยข่าวมากกว่า อย่าว่าเขาแบบนั้นสิ อย่างน้อยเขาก็ยอมออกจากบ้านมาด้วยสภาพน่าเกลียดแบบนี้ ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดาจริงๆ ฉันว่านะ เขาสวยสู้ยายโง่หลิงชิงชิงไม่ได้ด้วยซ้ำ บ้าเอ้ย ไอ้พวกนักเรียน นักเลงผู้หญิงที่จะฉันจ้างไปจัดการนางหลิงชิงชิง ไม่รู้เป็นบ้าอะไรขึ้นมา ถึงได้กลับมาเล่นงานฉันแทน ต้องเป็นหลิงชิงชิงแน่ ใช่ เขาต้องจ้างพวกนั้นตลบหลังฉันอีกทีแน่ๆ ไม่งั้นพวกมันคงไม่กล้ามาทำร้ายฉัน ขอโทษค่ะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแพ้ง่ายมาก ที่แท้หลิงชิงชิงก็เป็นพวกเดียวกับพวกนักเลงนั้น ร้ายกาจจริงๆ ความแค้นครั้งนี้ฉันจะต้องล้างแค้นแน่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเข้าใกล้เหยียนเย่ ฉันจะพลาดโอกาสครั้งนี้ไม่ได้เด็ดขาด หวังว่าประธานจะให้โอกาสฉันได้แสดงความสามารถสักครั้ง ฉันจะแนะนำตัวจบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันแนะนำตัวจบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คนต่อไป นักเรียนคนสุดท้าย เชิญแนะนำตัวเอง สาขาเศรษฐศาสตร์ เกรดยี่สิบเอ็ด ห้องสาม เหลียงชิงชิง จบแล้ว จบแล้ว นายท่านแนะนำตัวแค่นี้ไม่ถูกเลือกแน่นอน ท่านต้องบอกจุดเด่นของตัวเองด้วย ไม่จำเป็น หลิงชิงชิง เธอคิดว่าเธอมีข้อดีอะไรที่ควรเข้าสภานักเรียน ฉันสามารถทำให้นายหลุดจากตำแหน่งอันดับหนึ่งได้ เธอมาแสดงตลกหรือไง มีใครบ้างที่ไม่รู้ว่ารุ่นพี่เย่เหยียนได้ได้รับทุนการศึกษาสามประเภทของมหาวิทยาลัย ต้องตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสามเป็นอัจฉริยะที่โด่งดังของมหาลัยเรา หลิงชิงชิง เธอตื่นเต้นจนเพี้ยนไปแล้วเหรอ ถึงได้กล้าพูดจาอวดอวดอย่างนี้ แบบนั้นออกมา ฉันว่านะ แค่ถือรองเท้าให้รุ่นพี่ เธอยังไม่คู่ควรเลย ยังจะคิดเข้าสภานักเรียน ฮ่าฮ่าฮ่าฝันไปเถอะ หลิงชิงชิง เธอก็แค่คนโง่ คิดจะแย่งตำแหน่งอัจฉริยะงั้นเหรอ ฝันลมๆแล้งๆ ไม่เลว มีความมั่นมีความมุ่งมั่น เป็นเธอแล้วกัน ประธานเอาจริงเหรอ ทำไม รุ่นพี่เหยียนเย่ ฉันขอคัดค้าน ทำแบบนี้ไม่ยุติธรรม ทำไมเลือกเขาแทนที่จะเป็นฉัน รอให้เธอเป็นประธานก่อน แล้วค่อยสงสัยในตัวในการตัดสินใจของฉัน ฉันไม่ยอม เหลียงชิงชิงนิสัยไม่ดี ทำไมพวกพี่ถึงเลือกเขา หรือเพราะเขาคบกับสี่เซียงหยาง ฮึ คิดอยู่แล้วเชียว ต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ เป็นสภานักเรียน แต่พวกพี่ไม่เลือกคนที่นิสัยและความสามารถ กลับใช้เส้นสาย ฉันจะรายงานพวกพี่ต่อคณะที่ปรึกษา นิสัย ความสามารถ การสอบครั้งครั้งก่อน คะแนนสามวิชาสุดท้ายของเธอถูกยกเลิก เธออธิบายให้ทุกคนฟังสิว่าเพราะอะไร ฉัน นายบอกว่าเป็นเทพธิดาของปีหนึ่งไม่ใช่เหรอ หน้าตาอัปลักษณ์ไม่พอนิสัยยังเสียอีก นิสัยเสียจริงๆ ดู เธอดูท่าทางบ้าคลั่งของเขาสิ อยู่ๆเขาคงไม่กลายเป็นบ้าเหมือนอี้เคอเคอหรอกนะ ได้ยินว่าคะแนนสอบของเจียงเสี่ยหลอกมาทั้งนั้น ครั้งก่อนถูกจับได้คาหนังคาเขา ฮ่าฮ่าฮ่าเทพธิดาหัวกะทิอะไรกัน ที่แท้ก็เสแสร้งทั้งนั้นแหละ ความรู้แค่นี้คิดจะเข้าสภานักเรียน เพื่อใกล้ชิดรุ่นพี่เหยียนเย่ฝันไปเถอะ ไม่ได้ ฉันจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้ หลิงชิงชิง ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนให้ผู้หญิงเลวๆพวกนั้นมาทำร้ายฉัน ถ้าคนอื่นรู้ว่าเธอจ้างนักเลงพวกนั้นอนาคตของการอนาคตการเรียนของเธอต้องพังแน่ๆ รีบบอกรุ่นพี่เหยียนเย่ว่าจะถอนตัวซะ ไม่งั้นฉันจะเปิดโปงเธอให้อาจารย์ได้รู้ ที่แท้เธอก็เป็นคนจ้างพวกเขา หลิงชิงชิง เธอหมายความว่ายังไง ไม่มีอะไร แต่ฉันไม่มี แต่ฉันไม่ได้จ้างพวกเขามาทำร้ายเธอ ฉันแค่ใช้มือข้างนี้สั่งสอนพวกเขาจนยอมแพ้ ทำยังไงได้ก็พวกเขามาหาเรื่องฉันเอง หรือว่าเธอก็อยากโดนฉันตบงั้นเหรอ เธอ หลิง หลิงชิงชิง ครั้งนี้ฉันจะปล่อยเธอไปก่อน อย่าเพิ่งดีใจไปนะ เพราะฉันจะต้องแย่งตำแหน่งในสภานักเรียนของเธอให้ได้ คอยดูเถอะ สภานักเรียนเช็คชื่อ ที่รัก นักเรียนที่ถูกเรียกชื่อให้ยืนขึ้นและขานรับ หยางเว่ย มาครับ เอ๊ะ เว่ยเชิง เว่ยเชิงจิง มาครับ ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างประธานสมาคมคือพี่สะใภ้ ไหนบอกว่าหลิงชิงชิงทั้งอัปลักษณ์และโง่ไง ผู้หญิงคนนั้นก็ดูสวยดีนี่ ลูกพี่คงไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม เฮ้อ ลูกพี่กำลังจ้องนายอยู่ ผังกวาง ผังกวางอยู่ไหม ผังกวางไม่มา เอ๊ะ จดไว้แล้วเหรอ พี่สะใภ้เห็นแก่หน้าลูกพี่ปล่อยพวกเราไปสักครั้งเถอะ จริงด้วยพี่สะใภ้ ระหว่างอยู่โรงเรียนเผยแพร่ข่าวเท็จ ฉันจะแจ้งอาจารย์แนะแนวถึงพฤติกรรมของพวกนายตอนอยู่ในห้อง ภาพลักษณ์ของสมาชิกสมาคมของฉัน จะยอมให้คนเกเรอย่างพวกนายทำลายไม่ได้ ไอ้คนแซ่เหยียน นายหมายความว่ายังไง ตั้งใจจะโจมตีพวกเราเหรอ คิดว่าเป็นประธานสมาคมนักเรียนแล้วเจ๋งนักหรือไง ถ้าไม่เห็นแก่หน้าลูกพี่พวกเราไม่ปล่อยนายแน่ หุบปากให้หมด เหยียนเย่ นายหมายความว่ายังไง ก็ตามที่พูดในฐานะแบบอย่างของนักเรียนสภานักเรียนอย่างพวกเราต้องรักษาภาพลักษณ์ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนนาย เพื่อนนักเรียนสี่จะไม่ยอมรับนะ ถ้าอย่างนั้นขอเชิญหลิงชิงชิงออกมาชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์กับสี่เซียงหยางแล้วกัน ที่รัก เราเป็นแค่เพื่อนกัน ลูกพี่ ทำลายทรัพย์สินส่วนกลาง สี่เซียงหยางจดไว้ด้วย หากต้องการแก้ตัวให้ไปพูดต่อหน้าอาจารย์แนะแนวก็แล้วกัน เฮ้ย สมาคมนักเรียนแล้วยังไง นักเรียนคนอื่นกลัวแต่พวกเราไม่กลัว ใช่ อย่างมากก็แค่ลาออก ลูกพี่ อย่าโกรธเลย ผู้หญิงคนนั้นไม่คู่ควร นายท่านทำไมเมื่อกี้ไม่ยอมรับเรื่องความสัมพันธ์กับวายร้ายล่ะ ข้ากับหมอนั่นมีความสัมพันธ์แบบอื่นหรือ พวกเรายังไม่ตกลงจะเป็นแฟนกัน และยังไม่ได้คบกันก็ต้องเป็นแค่เพื่อนมันก็ถูกแล้วนี่ ผู้หญิงซื่อตัวจริง ถึงขั้นนี้แล้วนายท่านยังคิดว่าพวกท่านเป็นแค่เพื่อนกันอีกเหรอ วายร้ายไม่ใช่ข้า ไม่ใช่เจ้า แต่นายท่านเป็นผู้หญิงซื่อบื้อที่ไม่เก็ตเรื่องพวกนี้จริงๆ กริ๊ง สวัสดี สี่เซียงหยาง ฉันได้ยินเรื่องของนายแล้วนะ หลิงชิงชิง กล้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกนาย ฉันเคยบอกนายแล้วว่าคนเขาเป็นคนนิสัยไม่ดี ใช้จดหมายลับของไปสารภาพนาย แล้วก็ยังทำให้ฉันถูกทุกคนกล่าวหาว่าเป็นบ้าจริงๆ แล้วคนที่ควรคบกับนายต้องเป็นฉันต่างหาก ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไร ดูเหมือนโรคจิตเลย ดูเร็วลูกพี่นั่งตัวตรงแล้ว นั่งบนโต๊ะอยู่ครึ่งวัน ตอนนี้เริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว เมื่อกี้เธอว่ายังไง สี่เซียงหยาง ในที่สุดนายก็สนใจฉัน ผู้หญิงอย่างหลิงชิงชิงไม่คู่ควรกับนายหรอก ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะช่วยนายสั่งสอนยายนั่นเอง เธอกล้าทำร้ายหลิงชิงชิง เธอได้เจอดีแน่ เอ๊ะ ทำไม ทำไมนายต้องปกป้องเขาด้วย ที่รัก เคยทำเรื่องแบบนั้นกับฉันแล้ว แต่ทำไมอยู่ๆ ถึงปฏิเสธความสัมพันธ์ระหว่างเรา อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ที่รักต้องการตั้งใจเรียน ก็เลยพูดแบบนั้น ก็เลยทอดทิ้งฉัน ไม่เป็นไร แอบคบกันก็ได้ เรียนจริงจัง ต้องพัฒนาผลการเรียนให้ตามที่รักให้ทัน คนที่คบกับนายควรจะเป็นฉัน ในเมื่อนายชอบเขามาก งั้นก็ไปลงนรกด้วยกันเถอะ เจ้าหมู หมอนั่นไม่โผล่หน้ามาหลายวันแล้ว แอบเอาขนมมาให้ตอนที่ข้าไม่อยู่ เขางอนข้าหรือ นายท่านรู้ตัวแล้วเหรอ รีบไปเอาใจวายร้ายเถอะ ทำภารกิจที่ซ่อนอยู่ได้รับรางวัลมากมายเชียวนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อข้าลดลงแล้วหรือ เปล่า แต่รีบทำสำเร็จภารกิจที่ซ่อนอยู่จะมีโอกาสสำเร็จภารกิจมากขึ้นนะ นายท่านไม่สนใจจริงๆหรอ หลิงชิงชิงคิดว่าตัวเองเป็นใคร พอเข้าสมาคมนักเรียนก็ชอบวางอำนาจ ตอนนี้สี่เซียงหยางก็ไม่เอาแล้วสมน้ำหน้า นั่นสิ เห็นคนที่เอาขนมปังมาส่งให้ทุกวันไหม คิดไม่ถึงว่าเขาจะมีเสน่ห์ยั่วยวนผู้ชายตั้งมากมาย น่าขยะแขยงไม่รู้ว่าเขาเคยทำอะไรไว้บ้าง เมื่อก่อนเคยถูกรังแกเจียงเสี่ยกับเคอเคอด้วยนะ เป็นผู้หญิงที่ไร้กาจจริงๆ พวกเธอเห็นหรือเปล่า อยู่ๆเขาก็สวยขึ้นต้องไปทำศัลยกรรมแน่ๆ หลิงชิงชิงอะไรของเธอ เป็นคนก็ควรคิดทำดีนะ ฮึ ดูท่าทางเย่อหยิ่งของเขาสิ ฉันก็คิดว่าเขาพูดอะไรที่แท้ก็ขี้ขลาดเหมือนเดิม ทำไมฉันพูดไม่ได้ช่วยด้วย นายท่านคำพูดเมื่อกี้ท่านควรมอบให้ตัวเองนะ ไม่ต้องพูดมาก ไหนบอกว่าจะเพิ่มความรู้สึกไงพาข้าไปหาหมอนั่นสิ ไม่ได้เจอที่รักสามวันแล้วคิดถึงจังเลย ไม่รู้ว่าที่รักจะทานข้าวตรงเวลาหรือเปล่าจะผอมลงไหมนะ โอ้ ผอมลงจริงด้วย ที่รักต้องกินข้าวเยอะๆนะ ที่รักมาได้ยังไง ทำไมต้องหลบหน้าฉัน ฉันไม่ได้หลบหน้านะ ทำไม เธอบอกว่าพวกเราเป็นแค่เพื่อนกัน แล้วยังไง เธอตั้งใจ เธอต้องตั้งใจเรียน และยังเข้าร่วมสมาคมนักเรียน แต่เวลาฉันเจอเธอก็อดใจไม่ไหวที่จะ อดใจไม่ไหวเรื่องอะไร อดใจไม่ไหวที่จะจับมือแล้วก็จุ๊บเธอ สภานักเรียนบ้าบออะไร ไม่สนใจแล้วเว้ย อยากจูบก็จูบ เขาเป็นที่รักของฉัน ไม่จูบก็โง่สิ ที่รัก ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราไหม ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราไหม เช่น คู่รัก อืม เจ้าหมูบอกว่าให้ทำตามความต้องการของเขา จะเพิ่มโอกาสสำเร็จภารกิจของมิติ ถ้างั้นก็ตามใจเขาบ้างละกัน หลิงชิงชิงในที่สุดฉันก็รู้แล้วว่าเรื่องซั่วๆของเธอ เป็นถึงสภานักเรียนแต่เธอกลับมาทำเรื่องไร้ยางอายแบบนี้ ฉันจะรายงานเธอกับโรงเรียน ดูซิว่าเธอยังจะกล้ามาเรียนอีกไหม ไม่ได้ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากหรอก ฉันจะถอนตัวเอง ไปเถอะ ที่รักถอนตัวออกจากสภานักเรียนเพราะผมแน่ๆ ผมต้องตั้งใจเรียนเพื่อให้คู่ควรกับที่รัก นักเรียนชายยอดเยี่ยม สภานักเรียนงานเยอะ ยุ่งยาก ก็เลยไม่อยากทำแล้ว นายท่านวายร้ายต้องรักท่านจริงๆแน่ ความรู้สึกดีของเขาเพิ่มขึ้นถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ดังนั้นท่านต้องอดทนไว้ อย่าเผลอพูดความในใจออกมาเด็ดขาด โกรธจนตัวสั่น หลิงชิงชิง ฉันจะนั่งบนที่ของเธอ จากนั้นแย่งทุกอย่างที่เธอมีอยู่ตอนนี้ให้หมด สอบรายเดือนครั้งที่สอง เมื่อก่อนผมเข้ามาถึงก็ฟุบหลับเลย นี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าสนามสอบตึงเครียดมาก ช่วงนี้ที่รักใส่ใจเรื่องการเรียนของผมมาก ผมต้องทำให้เธอถึงเห็นผลแห่งความพยายามของผม แล้วค่อยกลับไปขอรางวัล เสี่ยหยาง ฉันรู้อยู่แล้วว่านายเก่งที่สุด ฉันขอมอบร่างกายของตัวเองให้นายเป็นรางวัล ฮ่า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  สี่เซียงหยาง สี่เซียงหยาง เซียงหยาง สี่เซียงหยาง ใครเรียกผม หลิงชิงชิงถอนตัวจากสภานักเรียนเพราะนายเหรอ ไม่ใช่เรื่องของนาย ดูเหมือนพวกนายจะตกลงคบกันแล้วล่ะ นายรู้วันเกิดของหลิงชิงชิงไหม เธอกรุ๊ปเลือดอะไร ผมได้ยินมาว่าเธอเป็นเด็กกำพร้า นายรู้เรื่องเกี่ยวกับเธอมากแค่ไหน บ้านอยู่ที่ไหน จำเรื่องราวในวัยเด็กได้มากแค่ไหน ปกติชอบกินอะไร ยังมีอีกนะ งานอดิเรกของเธอคืออะไร นายจะรู้เรื่องพวกนี้ไปทำไม หรือว่า ความคิดในหัวสียี่ สี่เซียงหยาง เจ้าหญิงของฉันมีเพียงข้าที่จะมอบความสุขแด่เจ้าได้ ทอดทิ้งสี่เซียงหยางผู้ไร้ประโยชน์นั่นเสียเขาก็เป็นแค่ผู้แพ้ที่สอบได้อันดับสุดท้าย มาเถอะ เข้ามาในอ้อมกอดของข้า ไม่ได้ นายชอบเธอไม่ได้ ที่รักคบกับฉันแล้ว เริ่มการสอบ นักเรียนข้างหลังห้ามคุยกันอีก ที่รัก เสน่ห์แรงเกินไป ผมมีศัตรูหัวใจเพิ่มขึ้นอีกคนแล้ว เพื่อที่รักแล้ว ผมจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเด็ดขาด ความรู้สมัยใหม่น่าสนใจ และมีแบบแผนมาก เพียงแค่ขยันหมั่นเพียรก็รู้เคล็ดลับของมัน และแก้ไขปัญหายากๆได้อย่างรวดเร็ว เก่งสมเป็นนายท่านจริงๆ เดิมทีข้าตั้งใจจะมอบนิ้วทองคำให้นายท่าน แต่ตอนนี้ดูเหมือนไม่จำเป็นแล้วล่ะ ยายหลิงชิงชิงโง่ ยินดีด้วยนะที่เธอสอบเป็นอันดับสุดท้ายในครั้งนี้ ครั้งก่อน เธอคือใคร เพราะเป็นแกเลย ทำให้ฉันคะแนนสอบสามวิชาของฉันคราวก่อนถือเป็นโมฆะ และร่วงมาอยู่อันดับร้อยกว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความดีความชอบของแกคนเดียวเลย นายท่าน นางคือฉิงเย่ เฉิงเย่ คนที่ช่วยเจียงเสี่ยทุจริตข้อสอบและใส่ร้ายท่านในตอนแรกนั่นเอง ท่านลืมไปแล้วหรือ ไม่ต้องขอบใจฉันหรอก นี่ ใครอยากขอบใจแก ผู้หญิงคนนี้ ฉันเห็นเธอพูดไม่หยุด ไม่ต้อง ไม่ยอมตั้งใจทำข้อสอบตั้งแต่แรกแล้ว ถ้ายังไม่หยุดก็ออกไปจากห้องสอบซะ ฮึ ต่อให้แกแอ๊บยังไงก็สอบไม่ได้คะแนนดีๆหรอก โง่ก็คือโง่ ดูสิว่าแกจะดีใจได้อีกนานแค่ไหน ขอโทษนะ เป้าหมายของฉันในครั้งนี้คืออันดับหนึ่ง ที่รัก ในที่สุดการสอบก็สิ้นสุดลงแล้ว อาทิตย์หน้าวันเกิดฉัน ที่บ้านจะจัดงานวันเกิดให้ ที่รัก ฉันไม่ต้องการของขวัญอย่างอื่น เธอจะ จะ หืม เธอจะมาอยู่เป็นเพื่อนฉันที่บ้านได้ไหม แค่อยู่เป็นเพื่อน ไม่ทำอย่างอื่นเหรอ อย่างอื่น สนุกจริงๆ <laughs> จะว่าไปแล้วข้าก็เคยฉลองวันเกิดให้เฟิงเจ๋ และยังบำเพ็ญคู่กับเขาด้วย นายท่านข้าบอกหลายครั้งแล้วว่า แบบนั้นไม่เรียกว่าบำเพ็ญคู่ อาจารย์ แต่ตอนนี้เฟิงเจ๋ไม่ได้อยู่ข้างกายข้าแล้ว ช่างเถอะครั้งนี้ข้าจะตั้งใจเลือกของขวัญให้เจ้าหมอนี่สักชิ้นก็แล้วกัน เขารับปากแล้ว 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 ฉันรู้ว่าบ้านลูกพี่รวยมาก แต่แบบนี้มันก็รวยเกินไป คฤหาสน์หลังโต สระน้ำขนาดใหญ่ อะแฮ่ม รีบหุบปากเดี๋ยวนี้ อย่าทำให้ลูกพี่ขายหน้าสิ โห วันนี้ลูกพี่หล่อชะมัด พอเลย ฉันไม่รู้จักพวกแก ตอนนี้ ตอนนั้นมีบุฟเฟ่ต์อยากกินอะไรก็ตามสบาย โอ้โห ทำไมลูกพี่ยังยืนอยู่ตรงกัน ไม่มาเหมือนกันเหรอ นายมองไม่ออกหรือไง ลูกพี่กำลังรอพี่สะใภ้อยู่ รีบไปกัน ไอ้พวกนี้ สี่ห้าว Happy Birthday ให้เกียรติดื่มด้วยกันกับกับฉันสักแก้วไหม เชิญ สี่เศร้า พวกเราไปที่เงียบๆคุยกันดีไหม ผู้หญิงคนนี้มีเจตนาไม่ดี บ้าเอ้ย อยู่ใกล้เกินไป หลบไม่พ้น ว้าย ใคร กล้าตบฉัน ว้าว นั่นคุณหนูบ้านไหนสวยจัง ไม่เคยเห็น แต่ดูจากราศีแล้วน่าจะเป็นลูกหลานตระกูลผู้ดี คิดไม่ถึงว่าหมอนี่จะมีคนชอบเยอะขนาดนี้ น่าเสียดายเธอมาช้าไป